ต่อเนื่องมาดูกรณีของพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA นะครับก็มี
ครับ
ข่าวความคืบหน้านี้ออกมาตลอดทุกวันในช่วงนี้เลยนะครับ
อือหือ
ซึ่งก็ด้วย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย 2-3 เรื่องนะฮะตั้งแต่
ครับ
เมื่อวานนี้
อือหือ
ก็เป็นผลทำให้ราคาหุ้น EA นั้นมีแรงซื้อกลับเข้ามาในบางส่วน ซึ่งเราก็ได้ประเมินสถานการณ์นะครับก็มองว่าเป็นการคลายความกังวล
อ่า
นะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้ก็คือ default
อือหือ
แต่การคลายความกังวลเรื่อง default ตรงนี้เนี่ย
อือหือ
ไม่ใช่ว่า EA เขาไปได้เงิน
อือหือ
พิเศษจากไหนมานะ
อ่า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 
ไม่ใช่ว่าจะมีเงินมาชำระคืนตามเงื่อนไขหรือว่าตามนัดหมายเดิมนะ
ครับ อือหือ
คือเขาจะมีการเรียกประชุม
ครับ
ผู้ถือหุ้นกู้นะเพื่อขอผ่อนผันระยะเวลาในการชำระคืนหนี้
อือหือ
นะฮะแลกกับการให้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ทีนี้ Market เนี่ย ก็เลยมองประเด็นนี้นะฮะเป็น เรื่องบวก
อือหือ
ในช่วงสั้นๆว่าอย่างน้อยเนี่ย
อ่า ครับ
นะฮะมันก็มีแนวทางแล้วแหละว่าจะไม่ผิดนัดชำระอย่างไร
อืม
นะถ้าผู้ถือหุ้นกู้เขายินยอม
ครับ อ่าฮะ
รับเงื่อนไขใหม่
ครับ
นะฮะที่ต้องไปลุ้นกันเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นกู้อย่าง2ชุดเนี่ย
อือหือ
เขาควรจะได้รับการไถ่ถอนนะฮะในช่วง
อือหือ
อีกไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้แต่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขอยืดไปถึงกลางปีหน้า
ครับ อ่าใช่
แบบนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเขายอมไหม
อืมอืมอืม
นะแลกกับผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ซึ่งถ้ายอมอันนี้มันก็จะเป็นการลดความกังวล
อือหือ อ่า
ในเบื้องต้น
อ่าใช่
ว่า EA จะมีการผิดนัดชำระหรือมีการ default เกิดขึ้น
อ่าอ่าครับอือหือ
ถูกไหมฮะ ทีนี้2รุ่นใช่ไหมที่เขาจะขอ
ครับ
เรียกประชุม
อือหือ
เพื่อขอเลื่อน
ครับ
จะมีรุ่น EA 248A
ครับ
และ EA 249A
ครับ
EA 248A เนี่ยเขาจะขอประชุมวันที่9สิงหาคม
อืม
อันนี้เป็นวันเดียวกับที่เขาขอ เลื่อนจ่ายนะ
อ่าเลื่อนจ่าย
ตั๋ว BE
ตั๋ว BE 2รุ่น
2ฉบับ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ที่ขอเลื่อนมาจ่ายวันที่9สิงหาอันนี้วันเดียวกันนะ
วันเดียวกัน
อันนี้เขาเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้รุ่นอื่น
ครับ
รายละเอียดของเงื่อนไข
ครับ
นะฮะสำหรับการขอยืดในรุ่นนี้เป็นอย่างไร
ก็มีเขากำหนดเป็น2วาระฮะอันแรกก็คือขอผ่อนผันการ ผิดนัดชำระอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าเกิดยืดไปก็ต้องขอผ่อนผันอันที่2ก็คือเนี่ยฮะว่าจะขอยืดนะฮะโดยเฉพาะหุ้นกู้รุ่นที่ชื่อว่า EA 248A เนี่ยนะครับเขาจะ ขยายวันครบกำหนดไปนะครับอีก10เดือน15วันนะฮะอันนี้ พอขยายปุ๊บเนี่ยเขาก็มี option ให้กับผู้ถือหุ้นกู้เหมือนกันนะครับว่ามีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีก 1.89% ต่อปีนะฮะจากเดิมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.11 ต่อปีนะฮะก็เพิ่มเป็น 5% ต่อปี แต่ขอขยายไป10เดือน15วันอันนี้ หุ้นกู้รุ่นที่ชื่อว่า EA 248A นะครับส่วนอีก หุ้นกู้อีกชุดหนึ่งครับก็คือ EA 249A อันนี้เขาจะประชุมเจ้าหนี้หุ้นกู้นะวันที่14สิงหาคมอันนี้ก็จะขอเลื่อนนะฮะขยายออกไปอีก9เดือนอีกกว่าอีก1วัน นะฮะ9 เดือน
9 เดือนกับ1วัน
1วันนะครับ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้อีก 1.8% ต่อปีจากเดิมฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเขาจ่ายอยู่ที่ 3.2% ต่อปีก็เพิ่มเป็น 5% ต่อปีแต่ขอขยับไป9เดือนและก็อีก1วันนะครับ
ทั้งนี้จะมีการชำระดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งรวมถึงอัตราที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ทุก6เดือนนะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเดิม
ครับ
ที่เขาจ่ายทุก6เดือน
อ่า
ซึ่งการนี้เองเนี่ย
ครับ
ก็มีผู้ถือหุ้นกู้ ของ EA กลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะที่เขาก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนผู้ถือหุ้นกู้นะฮะ
อือฮึ
ได้ยื่นหนังสือ ไปถึงท่านปลัดแป๋งคุณสมใจนึกเองตระกูล
ครับ
เพื่อที่จะขอเพิ่มเงื่อนไขตลอดจน หลักประกัน
อือฮึ
นะฮะสำหรับการขอยืดการชำระหนี้ในครั้งนี้
ครับ
เป็นหนังสือเรียนคุณสมใจนึกเองตระกูลในฐานะประธานกรรมการของ EA คุณวุฒิเลิศเจียนนินกุลชัย ในฐานะกรรมการของ EA ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารเกียรตินาคินภัทรในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ นะฮะทั้ง2รุ่น
ครับ
เขายื่นหนังสือไปแล้วนะลงวันที่1สิงหาคม
อืม
เราก็อยู่ระหว่างการติดตามข้อมูลว่าปลัดแป๋
อืม ครับ
งจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ถือหุ้นกู้มากน้อยขนาดไหน
อ่าครับ
นะ ซึ่งเงื่อนไขที่ท่านขอไปเนี่ย
ครับ
นะเพื่อแลกกับการยืดชำระไปถึงกลางปีหน้า ท่านเพิ่มดอกเบี้ยให้เขาอย่างตัว 248A เพิ่มอีก
ครับ
1.89% เป็น 5% ต่อปีกับรุ่น
อืม
249A
ครับ
นะฮะท่านเพิ่มให้เขาอีก 1.8% จาก 3.2 ไปเป็น 5% ต่อปี
ครับ
นะ ก็ดูแล้วผู้ถือหุ้นกู้เองอาจจะยังไม่ค่อยพอใจ
อืม
หรืออาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นสักเท่าไหร่นัก
ครับ อ่าฮะ
นะฮะเขาจึงได้ทำหนังสือส่งไปถึงท่าน
ครับ
นะให้พิจารณาเพิ่มเงื่อนไข ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็คงจะเป็นการเพิ่ม
อือฮึ
เรื่องของดอกเบี้ยนะ
อาๆๆ
คือเขาไม่ได้ระบุหรอกว่าจะให้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่แต่ขอให้มีการเพิ่มเงื่อนไข2เนี่ย
ครับ
ขอให้มีการเพิ่ม หลักทรัพย์สำหรับค้ำประกัน
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นที่ดินนะ
ครับ
หรือตัวบุคคลที่มีทรัพย์สินส่วนตัวอยู่มากและอาจจะเป็นผู้บริหารหรือกรรมการของบริษัท
ครับ
มาค้ำก็ได้
อืมอือๆ
ใช่ไหมฮะหรือจะเอาที่ดินของบริษัทมาค้ำ
ครับ
ก็ได้
อา
อันนี้ผมว่ามันก็สืบเนื่องจากว่ามีเจ้าหนี้ ประเภทอื่นๆเช่น
ครับ
อย่างเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องของบลจ. Asset Plus
อะฮะ
ที่เป็นเจ้าหนี้ตั๋ว BE เนี่ย
ครับ
เขาก็ไปขอทำสัญญากับ EA ขอไปสวีปรายได้ค่าไฟ
อ๋ออาๆๆๆๆ
อันนี้มันก็เป็นแนวทางหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็คือดูแล้วเนี่ย EA ไม่น่าจะจ่ายหนี้
อือฮึ
ในวิธีปกติได้
อือฮึ
Asset Plus เลยไปขอสวีป
อ๋อ
ไปขอกวาดรายได้จากค่าไฟมาก่อน
อา อาครับ
แต่ก็ให้เนี่ยฮะกำหนดระยะเวลาจ่ายคือ3ปี
อือฮึ
จำหน่ายทุกๆเดือน
อืมๆ
ซึ่ง Asset Plus เนี่ยเขาเป็นเจ้าหนี้อยู่ที่มูลค่าประมาณสัก 1,100 กว่าล้าน
อ๋อ
นะ แล้วก็ยังไม่ชัดว่าธนาคารเจ้าหนี้
ครับ อือฮึเออๆๆ
ซึ่งก็มีอยู่หลายรายแต่เจ้าใหญ่ๆเนี่ยมีไม่กี่เจ้าหรอกนะฮะที่เป็นเจ้าหนี้ของทาง
อือฮึ
EA เนี่ย
ครับ
ไม่ชัดว่าเขาได้เข้าไปดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วหรือยัง แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีการดำเนินการอะไรบางอย่างไปแล้ว
อืมๆๆ อืม
บรรดาเจ้าหนี้หุ้นกู้เขาถึงรู้สึก
เออเฮ้ย
ประหวั่นพรั่นพรึงว่าเอ๊ะ
อะฮะ
แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าเจ้าหนี้รายใหญ่
ครับ อือฮึ
เอาไปหมดก่อนหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเขาจึงขอหลักประกันบ้าง
ครับ อาๆๆๆๆๆครับ
นะอันนี้ปลัดแปงเนี่ยต้องดำเนินการให้เป็นธรรม
อืม
นะผู้ถือหุ้นกู้เขาขอมาอันนี้ต้องพิจารณานะมีที่ดินอยู่ตรงไหน
อืมๆ
อะไรที่พอจะนำไปเป็นหลักประกันให้กับเขาได้
ครับ
นะอันนี้เราก็นำเสนอให้เพื่อให้เป็นหนึ่งในเสียงสะท้อนนะฮะจากฝั่งของผู้ถือหุ้นกู้ซึ่งผมมั่นใจเลย
อืม อือฮึ ครับ
ร้อยละร้อย
อือฮึ
ทุกคนเลย
อือฮึ
ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ
<chuckles> กระสับกระส่าย
มันไม่ใช่เรื่องน่าขำพี่สุภชัย
อาๆนะครับ
นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับตั้งแต่มันเกิดเรื่องมาเนี้ยเพราะมันหลอนกันมาตั้งแต่เรื่องของ
อือฮึ ครับ
Stark
อืม
นะ เรื่องของ JKNITD มันมีตัวอย่างให้เห็นมาเยอะ
ครับ
นะครับฉะนั้นพอมีเรื่องของ EA เกิดขึ้นผมมั่นใจเลยทุกคนเนี่ย
อือฮึ ครับ
มีอาการทุกข์ใจอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
อือฮึ
นะแล้วก็ดีเลยฮะทำหนังสือในลักษณะนี้เราก็พร้อมจะนำเสนอให้อย่างเต็มที่นะปลัดแป๋งทราบแล้วเปลี่ยน
ครับ อืม อืม
ท่านต้องพิจารณาข้อเรียกร้องนะฮะของผู้ถือหุ้นกู้ซึ่งเขาก็ไม่ได้เรียกร้องมากจนเกินไปนะ
อะฮะ
สิทธิ์มันก็เหมือนกันอะเป็นเจ้าหนี้เหมือนกัน
ก็ อาเป็นเจ้าหนี้เหมือนกัน
แต่แค่ทางกฎหมายเนี่ยบรรดาผู้ถือหุ้นกู้เขาอาจจะด้อยสิทธิ์
ครับ
กว่าคนอื่นตามเงื่อนไขตามกลไก
อืมๆ ครับ
ตามกลไก ที่มันค่อนข้างจะเคี่ยว
อือฮึ
ของผลิตภัณฑ์ทางการเงินเหล่านี้นะฮะ
อาๆครับ
โอเค
อา
ทราบแล้วเปลี่ยนปลัดแป๋งเขาไม่ได้ขอมากจนเกินไปโปรดพิจารณาด้วย
อืม อืม อืมนะครับแล้วก็เมื่อวานมันมีอีกเรื่องคุณวะฮะ
ครับ
โครงสร้างภายในการบริหารจัดการของ EA เมื่อวานก็มีการแจ้ง ในแง่ของการแต่งตั้งกรรมการใหม่เข้ามาและก็มีการปรับเปลี่ยนในแง่ของตำแหน่งของฝ่ายบริหารด้วยนะครับอันดับแรกก็คือมีการอนุมัติแต่งตั้งนายสุพันธ์มงคลสุธีให้เข้าดำรงตำแหน่งกรรมการแทน คุณชัชวาลเจียวนนท์ที่เพิ่งลาออกไป
อืม
อันนี้ก็มีผลนะครับวันที่ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่เมื่อวานอันนี้คุณสุพันธ์มาแทนคุณชัชวาล แล้วก็2ครับมีมติการแต่งตั้งคุณฉัตรพลศรีปทุมให้ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO แทนปลัดแป๋งก็คือคุณสมใจนึกเองตระกูล
อืม
นะฮะ ก็คุณฉัตรพลเนี่ยมาเป็น CEO นะครับส่วนปลัดแป๋งหรือว่าคุณสมใจนึกเนี่ยก็ยังเป็นประธานบอร์ดอยู่เช่นเดิมนะครับ3ก็คือการแต่งตั้งนายวสุกลมเกลี้ยงให้ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ด้านการเงินหรือว่า CFO มีผลตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปจากเดิมเนี่ยเขาแค่รักษาการ
อืม
นะฮะก็ตั้งให้ตำแหน่งชัดเจนไปแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ในบริษัทด้วยนะครับก็มี นายวุฒิเลิศเจียนนินกุลชัยนะครับนายสมบูรณ์อาหุนัยนายวสุกลมเกลี้ยงนายฉัตรพลศรีปทุม นะฮะอันนี้ก็คือ2ใน4คนนี้ลงลายมือชื่อร่วมกันประทับตราของสำคัญของบริษัท EA นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการชัดเจนขึ้นมาในตำแหน่งที่มันเป็นทางการนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
CEO และก็ CFO นั่นเองนะครับ
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวคงจะได้นำมารายงานให้ทราบกันต่อไปสำหรับกรณีของ EA
ครับ
มาถึงขั้นนี้
อือหือ
ก็ดูแล้วยังไม่เห็น หนทางนะฮะว่าจะ
ครับ
มีการชำระคืนหนี้ด้วยวิธีปกติอย่างไร
อืมอืม
แต่การขอยืดชำระแล้วก็เพิ่มคูปองเนี่ยพี่สุภชัย
ฮะ
จะว่าไปแล้วนะคิดดูดีๆนะ
ครับ
มันก็เหมือนกับการ roll over ไปในตัวนั่นแหละ
อ๋อมันโรเวอร์ในตัว
เหมือน roll over เพราะพี่ขอยืดไปถึงกลางปีหน้าแล้วก็เท่ากับว่าพี่ออกเหมือนกับพี่ออกหุ้นกู้
อ่า ครับ อืม อืม
ชุดใหม่อายุ1ปีอะ
อ่า
แต่ credit rating ปัจจุบันมันแย่ลงไง
ครับ อืมอืมอืม
ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
อ่า
ก็เหมือนกันแต่อันนี้ไม่ต้องออกชุดใหม่เลยขอผู้ถือหุ้นกู้
ครับ อืม ครับ
รายเดิมเนี้ยเขา
อืม
ยืดเวลาในการชำระออกไปสักหน่อย
ครับอืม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 
โอเค